สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เป็นคลิปแรกเลยนะคะ ที่เราได้มาพบกัน คุณครูชื่อครูชุดารัตน์ พารานะคะ หรือว่าเด็กๆเรียกว่าครูอ้อนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องหลักและค่าประจำหลักของทศนิยมนะคะ พร้อมเรียนกันหรือยังเอ่ยนะคะถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้เรื่องนี้นะคะ นักเรียนเรียนจบแล้วจะต้องสามารถเขียนหลักค่าประจำหลักและค่าของเลขโดดในแต่ละหลักของทศนิยมไม่เกิน 3 ตำแหน่งได้ค่ะ ซึ่งครูหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่านักเรียนจะตั้งใจเรียนและทำกันได้แน่นอน ไปต่อกันเลย ก่อนอื่นนะคะ คุณครูขอทบทวนเรื่องการอ่านการเขียนทศนิยมไม่เกิน 3 ตำแหน่งก่อนนะคะ ซึ่งเด็กๆยังจำกันได้ไหมเอ่ยนะคะ ครั้งที่แล้วนะคะ คุณครูเมย์สอนไปแล้วเรื่องนี้นะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูขอทบทวน ถ้าใครยังจำได้คือเก่งมากเลยนะคะ จำนวนแรก จำนวนนี้อ่านอย่างไรเอ่ยนะคะจำได้ไหมเวลาอ่านทศนิยมเนี่ย ตัวเลขข้างหน้าจุดทศนิยมนะคะ เด็กๆจะต้องอ่านแบบจำนวนนับหรือ 0 ส่วนตัวเลขหลังจุดทศนิยมจะต้องอ่านแบบเรียงตัวนะคะ เพราะฉะนั้นจำนวนนี้เราจะอ่านว่า 25.9 ค่ะ ถัดมาเลย จำนวนนี้อ่านอย่างไรเอ่ย คิด อ่านว่า 163.64 นะคะ อันนี้จะเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง เพราะว่าตัวเลขหลังจุดทศนิยมมี 2 ตัว ส่วนข้างบนก่อนหน้านี้ 25.9 นะคะ จะเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง เพราะตัวเลขหลังจุดทศนิยมมี 1 ตัว ถัดมานะคะ จำนวนนี้เด็กๆคิดว่าเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ บางคนห้ามสับสนนะ บางคนเอ๊ะ ฉันลืมแล้วว่าจะต้องนับตัวเลขหน้าจุดหรือหลังจุดดีนะคะ ห้ามสับสนเป็นเด็ดขาด เราจะดูว่าเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งนั้น ให้เด็กๆดูข้างหลังจุดนะคะ อันนี้เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง เพราะมีตัวเลขหลังจุดทศนิยม 3 ตัว ซึ่งเราเรียกว่า 36.807 ค่ะ เก่งมากเลย คนที่ตอบถูกทุกข้อนะคะ นักเรียนมาดูหลักและค่าประจำหลักเลยนะคะ ยังจำกันได้ไหมเอ่ย เทอมที่แล้วเนี่ยเราก็เรียนไปแล้วนะคะ แต่เป็นหลักและค่าประจำหลักของจำนวนนับนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ก็คล้ายๆกันเลย แต่จะมีเพิ่มมาคือตัวเลขหลังจุดทศนิยมนั่นเองนะคะ จำกันได้ไหม ตารางนี้คุ้นๆกันไหมเอ่ยนะคะ ค่าประจำหลักของหลักหน่วย หลักหน่วยค่าประจำหลักเป็นเท่าไหร่คะ ค่าประจำหลักเป็น 1 นะคะ ถัดมาหลัก 10 ค่าประจำหลักก็เป็น 10 นะคะ ถัดมาหลักร้อยค่าประจำหลักเป็น 100 นั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูตัวเลขหลังจุดทศนิยมกันนะคะ อันแรกเลยนะคะ หลังจุดทศนิยมตัวแรกเลยเราเรียกว่าหลักส่วน 10 นะคะ คือเลขโดดหลังจุดทศนิยมตัวที่ 1 มีค่าประจำหลักเป็นเศษ1ส่วน10 หรือ 0.1 นะคะ เราจะเรียกเขาว่าทศนิยมตำแหน่งที่ 1 ค่ะ ถัดมาเป็นหลักส่วนร้อยนะคะ หลักส่วนร้อยก็คือเลขหลังจุดทศนิยมตัวที่ 2 ซึ่งมีค่าประจำหลักเป็นเศษ1ส่วน100 หรือ 0.01 นั่นเอง เราเรียกเขาว่าทศนิยมตำแหน่งที่ 2 ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นหลักส่วนพัน หลักส่วนพันนั้นเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นเลขโดดหลังจุดทศนิยมตัวที่ 3 จะมีค่าประจำหลักเป็น อะไรเอ่ย ลองเดาสิคะ จากหลักส่วน 10 ส่วนร้อยส่วนพันเนี่ยควรเป็นยังไง เศษ1ส่วน 1,000 หรือ 0.001 นั่นเอง และเราเรียกเขาว่าทศนิยมตำแหน่งที่ 3 นะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าค่าประจำหลักของหลักที่อยู่ทางซ้ายนะคะ จะเป็น 10 เท่า เป็น 10 เท่าของค่าประจำหลักของหลักที่อยู่ติดกันทางขวาเสมอเลยนะคะ เด็กๆเห็นเส้นนี้ไหมคะ เส้นนี้นะคะ คุณครูจะบอกนักเรียนว่านะคะ ถ้าค่าประจำหลักที่อยู่ทางซ้ายมือเนี่ยจะมีค่ามากนะคะ แต่ค่าประจำหลักที่อยู่ทางขวามือจะมีค่าน้อยนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ จำนวนนี้นะคะจำนวนนี้อ่านว่า 695.702 นะคะ เราจะมาดูกันว่าตัวเลขแต่ละหลักนั้นอยู่หลักอะไรและมีค่าเท่าใด ตัวแรกนะคะเป็นเลข 6 อยู่หลักร้อย จะมีค่าเป็น 600 นะคะ ซึ่ง 600 นี้ได้มาจากไหนเอ่ยนะคะ 600 นี้คือได้มาจากการเอาเลขโดดในหลักนั้นๆคูณด้วยค่าประจำหลักของเขาเอง 600 เลยได้มาจาก 6 คูณ 100 นะคะ ถัดมาเป็นเลข 9 เลข 9 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเป็น เท่าไหร่คะ ตรงนี้จะได้มาจากเอา 9 คูณ 10 คือ 90 นั่นเองนะคะ ถัดมาเลข 5 นะคะ เลข 5 ตัวนี้อยู่ในหลักหน่วยนะคะ จะมีค่าเป็น 5 เกิดจาก 5 คูณด้วย 1 นั่นเอง ถัดมาเลขหลังจุดทศนิยมบ้างนะคะ เลข 7 เป็นตัวแรกเลยที่อยู่หลังจุดทศนิยมจึงอยู่ในหลักส่วน 10 นะคะ และมีค่าเป็น เศษ7ส่วน10 หรือ 0.7 นั่นเอง ถัดมานะคะ เลข 0 เลข 0 ตัวนี้นะคะ อยู่ตำแหน่งที่ 2 เป็นทศนิยมตำแหน่งที่ 2 อยู่หลักส่วนร้อยนะคะ มีค่าเป็น 0 อันนี้ขอย้ำนะคะ เลข 0 เนี่ยไม่ว่าจะไปอยู่ในหลักใดก็แล้วแต่ค่าของมันก็ยังคงเป็น 0 นั่นเอง ถัดมานะคะ เลข 2 เลข 2 ตัวนี้เป็นทศนิยมตำแหน่งที่ 3 อยู่ในหลักส่วนพันนะคะ เขาเลยมีค่า เศษ 2 ส่วน 1,000 หรือ 0.002 นะคะ ซึ่งทีนี้นะคะ เรานำมาเขียนในรูปการแจกแจงนะคะ จะได้เป็น 695.702 คือ 600 ตัวนี้นะคะ แต่เราจะเขียนเป็นตัวหนังสือแทน กับ 90 กับ 5 หน่วย กับ 7 ส่วน 10 กับ 0 ส่วน 100 กับ 2 ส่วน พันนะคะ ซึ่งเราสามารถเขียนได้อีกแบบหนึ่งคือ นักเรียนไม่จำเป็นที่จะต้องเขียนตรงนี้ก็ได้นะคะ0 ส่วน 100เนี่ยนักเรียนสามารถข้ามไปเลยได้นะคะ ก็จะเป็นกับ 7 ส่วน 10 กับ 2 ส่วนพันเลยแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันไม่ผิดค่ะ นักเรียนรู้หลักและค่าประจำหลักแล้วนะคะเรามาฝึกทำกันเลยดีกว่า ลองทำดู เลขโดด 5 ของจำนวนใดมีค่าน้อยที่สุดและจำนวนใดมีค่ามากที่สุดนะคะ คุณครูให้มามีทั้งหมด 5 จำนวน มาดูที่จำนวนแรกเลข 5 ตัวนี้อยู่ในหลักอะไรเอ่ย5 ตัวนี้นะคะอยู่ในหลักหน่วยใช่แล้วนะคะหลักหน่วยจึงมีค่าเป็น 5 ถัดมาจำนวนที่ 2 เลข 5 ตัวนี้เด็กๆคิดสิลูก อันนี้เลข 5 ตัวนี้อยู่หลักอะไรคะ อยู่หลัก 10 นะคะเขาจึงมีค่าเป็น 50 ถัดมาจำนวนที่ 3 เลข 5 ตัวนี้นะคะอยู่หลักอะไรเอ่ยจำได้ไหม ถ้าเป็นตัวเลขหลังจุดทศนิยมเราเรียกว่าหลักส่วน 10 เพราะฉะนั้นตัวนี้เลข 5 ตัวนี้จึงอยู่ในหลักส่วนร้อยนะคะหลักส่วนร้อยเขาเลยมีค่าเป็น 0.05 นะคะถัดมานะคะจำนวนที่ 4 เลข 5 ตัวนี้อยู่ในหลักส่วนพันเขาจึงมีค่าเป็น 0.005 นะคะแล้วมาถึงจำนวนสุดท้ายเลข 5 ตัวนี้นะคะอยู่ในหลักส่วน 10 เขาจึงมีค่าเป็น 0.5 นะคะทีนี้มาลองวิเคราะห์กัน จำนวนที่เลขโดด 5 มีค่าน้อยที่สุดเลยนะคะ น้อยที่สุดเลย อะไรเอ่ยน้อยที่สุด ยิ่งอยู่ฝั่งขวาแล้วไกลจุดทศนิยมมากเท่าใดยิ่งมีค่าน้อยเพราะฉะนั้นนะคะจำนวนที่เลขโดด 5 มีค่าน้อยที่สุดเลยก็คือ 8.995 นั่นเองนะคะใครตอบถูกเก่งมากแสดงว่าเรียนแล้วรู้เรื่องนะคะ แล้วอีกอันก็คือจำนวนที่เลขโดด 5 มีค่ามากที่สุด ค่ามากที่สุดยิ่งอยู่มีค่าประจำหลักที่อยู่ฝั่งซ้ายนะคะยิ่งจะมีค่ามากอยู่ฝั่งซ้ายจากจุดมากยิ่งจะมีค่ามากซึ่งจำนวนนั้นเขาก็คือ 58.124 นั่นเองค่ะ มาลองทำอีกรูปแบบหนึ่งนะคะคือการเขียนข้อความในรูปการแจกแจงที่เด็กๆเห็นนี้ให้อยู่ในรูปทศนิยมนะคะนักเรียนลองคิดดูสิคะว่า800กับ20กับ7หน่วยกับ3ส่วน10กับ1ส่วนร้อยกับ6ส่วนพันนี้สามารถเขียนเป็นทศนิยมได้อย่างไรนะคะคุณครูให้เวลาคิด30วินาทีเริ่มเลยค่ะ ติ๊กตัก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  มันง่ายมากเลยนะคะหวังว่าคงทำได้นะคะ มาดูเฉลยกันนะคะ เขียนได้เป็น 827.316 นะคะซึ่ง800ตรงนี้เราก็เขียนเป็นเลข8ในหลักร้อย 2 10เราก็เขียนเป็นเลข2ในหลัก10 7หน่วยเราก็เขียนเป็นเลข7ในหลักหน่วย แล้วเราก็ใส่จุดทศนิยมให้เขานะคะทีนี้มาดูที่ตัวเลขหลังจุดทศนิยมกัน3ส่วน10ส่วน10แสดงว่า อยู่ตำแหน่งที่1นะคะทศนิยมตำแหน่งที่1ก็เขียนเป็นเลข3ถัดมา1ส่วนร้อยส่วนร้อยเป็นทศนิยมตำแหน่งที่2ก็เขียนด้วยเลข1 6ส่วนพันแสดงว่าเลข6ต้องนำไปเขียนที่ทศนิยมตำแหน่งที่3นะคะ ข้อนี้มีใครงงไหมเอ่ยนะคะถ้าใครลอง ทำดูแล้วงงมากงงน้อยยังไง ไม่เป็นไรค่ะเรามาทำดูอีกข้อกันนะคะ จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น ข้อนี้ 4,000 กับ700 กับ50 กับ6หน่วยกับ8ส่วน10กับ9ส่วนพันนะคะ เด็กๆลงมือทำกันเลยค่ะเขียนเป็นทศนิยมได้อย่างไร หวังว่าเด็กๆจะเขียนได้แล้วนะคะ มาดูเฉลยกันเลย สามารถเขียนเป็นทศนิยมได้ 4,756.809 นะคะ ซึ่ง 4,000 นี้เราก็สามารถเขียนเป็นเลข 4 ในหลักพัน 700 ก็เขียนเป็นเลข 7 ในหลักร้อย 50 เขียนเป็นเลข 5 ในหลัก 10 6 หน่วย คือเลข 6 ในหลักหน่วย ใส่จุดทศนิยมนะคะ แล้วก็มาเขียน 8 ส่วน 10 8 ส่วน 10 คือเป็นทศนิยมตำแหน่งที่ 1 เขียนด้วยเลข 8 นะคะ ถัดมา 9 ส่วนพัน ส่วนพันเป็นทศนิยมตำแหน่งที่ 3 เขียนเลข 9 นะคะ ที่ตำแหน่งที่ 3 แล้วสังเกตไหมคะว่าเลข 0 มาจากไหนนะคะ เลข 0 ตรงนี้นะคะ ก็มาจาก ถ้าเด็กๆสังเกต มีหลักไหนหายไปไหมเอ่ย ส่วน 10 แล้วมาเป็นส่วนพันเลย หลักไหนคะหายไป ถูกต้องค่ะ หลักที่หายไปก็คือหลักส่วนร้อยนะคะ เราจึงเขียนแทนด้วยเลข 0 นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆสังเกตดีๆ อย่าเขียนเพลินนะคะ ไม่ใช่นำแต่ละหลักมาเขียนเรียงกันเลยโดยที่ไม่ได้สังเกตว่ามีหลักไหนหายไปหรือเปล่า ถ้าหลักไหนหายไปนะคะ จะต้องเขียนแทนด้วยเลข 0 เสมอนะคะ สรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ เลขโดดหลังจุดทศนิยมตัวที่ 1 นะคะ จะเป็นทศนิยมตำแหน่งที่ 1 อยู่ในหลักส่วน 10 นั่นเองนะคะ ส่วนเลขโดดหลังจุดทศนิยมตัวที่ 2 เนี่ย จะเป็นทศนิยมตำแหน่งที่ 2 ซึ่งอยู่ในหลักส่วนร้อยนะคะ และก็เลขโดดหลังจุดทศนิยมตัวที่ 3 จะเป็นทศนิยมตำแหน่งที่ 3 ซึ่งอยู่ในหลักส่วนพันนั่นเองนะคะ ซึ่งค่าของเลขโดดในหลักต่างๆเนี่ยนะคะ เราได้มาจากการนำเลขโดดในหลักนั้นๆ คูณกับค่าประจำหลักของมันนั่นเองนะคะ แล้วก็ค่าประจำหลักของหลักที่อยู่ทางซ้ายนะคะ ทางซ้ายจะเป็น 10 เท่าของค่าประจำหลักของหลักที่อยู่ติดกันทางขวาเสมอค่ะ สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณเด็กๆทุกคนมากเลยที่ตั้งใจเรียนนะคะคุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้นะคะเด็กๆจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะซึ่งหลังจากที่เรียนแล้วคุณครูก็มีภาระงานมาให้เด็กๆไปฝึกทำกันคือแบบฝึกหัดที่ 7.7 ค่ะ ทำแล้วนะคะอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูอ้อตรวจด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ